สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ Epson นะครับ นี่โลโก้ของ Epson เลยแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ นี่คือ Epson EB-905 นะครับ Epson Projector ครับ EB-905 นั่นเองนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มซอสนะครับ ปุ่มซอสก็คือปุ่มที่ทำการ Input สัญญาณต่างๆ ที่เราต่อนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต่อในช่องต่อ HDMI เราก็มากดที่คำว่าซอสแล้วก็เลื่อนลงไปที่ HDMI หรือถ้าเราต่อที่ VGA เราก็กดซอสแล้วก็เลื่อนไปที่ VGA นะครับ ตัวนี้ปุ่มเมนูนะครับ เข้าไปเซตเครื่องต่างๆ ได้ ปุ่มนี้ปุ่ม back กลับ อันนี้เร่งเสียงลำโพง ลดเสียงลำโพงนะครับ ปุ่มขึ้นบนลงแล้วก็ Enter นะครับคุณผู้ชม Enter แล้วก็แปลว่าโอเคนั่นเองนะครับ นี่คือ Epson EB-905 นะครับสำหรับสเปคของเจ้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็คือ ความสว่าง 3,000 ลูเมน Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ ตัวนี้มีลำโพงในตัวเสียงดังมากนะครับ ลำโพงตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ มาดูในส่วนของช่องต่อต่างๆ ครับแน่นอนครับ ผมต่อด้วยช่องต่อ HDMI นะครับ ซึ่งให้ความคมชัดสูงสุดกว่าช่องต่ออื่นๆในนี้นะครับ อันดับหนึ่งเลยคือ HDMI แน่นอนผมก็เลยต่อนะครับ ต่อจากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ตัวนี้แหละครับ ด้วยสาย HDMI ตรงตูดมานะครับ แล้วก็มาเข้าตรง HDMI ของโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้ S Video นะครับ ตรงนี้สัญญาณวิดีโอนะครับ เหลืองแดงขาวนะครับ หรือเรียกว่า AV วิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ต่อกับเครื่องเล่น DVD รุ่นเก่าๆ หรือเครื่องเล่นวิดีโอ หรือเครื่องเล่นรุ่นเก่าที่มีแค่สัญญาณเหลืองแดงขาวมานะครับ อันนี้สัญญาณเสียงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ระบบซ้ายขวา LR นะครับ left right นั่นเองนะครับ เป็น audio นะครับ ตัวนี้เป็นช่องต่อวิดีโอนะครับขออภัยเป็นช่องต่อคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ 1 คอมพิวเตอร์ 2 นะครับ หรือ VGA นั่นเองมี 2 ช่องนะครับนี่คอมพิวเตอร์ 1 อยู่นี่ อันนี้คอมพิวเตอร์ 2 นะครับ แล้วก็มี audio ถึง 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ Audio in นะครับนำสัญญาณเสียงเข้าเพื่อที่จะออกลำโพงตรงนี้นะครับนำสัญญาณเสียงเข้าได้ทั้ง 2 เลยนะครับ และมีสัญญาณเสียงออกได้ด้วยนะครับ Audio out หมายความว่าเรานำสัญญาณเสียงมาเข้าได้ที่ Audio 1 หรือ 2 แล้วเราต่อ out หรือต่อออกไปเข้า Amplifier เราได้นะครับ ในส่วนของ HDMI มี 2 ช่องในส่วนของ USB ขออภัยนะครับ HDMI อยู่ตรงนี้ ในส่วนของ USB มี 2 ช่องนะครับ ก็คือ USB Type A กับ USB Type B นะครับในช่องที่ 1 USB มาตรฐานทั่วๆไปก็คือช่องนี้แหละครับ Type A อันนี้ Type B อันนี้สายแลนสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ สายแลนต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลองต่อนะครับ แต่เขามีสัญลักษณ์ว่าสายแลนก็แน่นอนแหละครับ สายแลนก็คือสายต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น monitor out นะครับ ต่อออกจอนอกได้นะครับ ตัวนี้ สภาพเครื่องนี้สวยงามทีเดียวมีลำโพงใหญ่ในตัวนะครับวันนี้ผมทดสอบผมไม่ได้ต่อลำโพงบลูทูธเลยนะครับ ผมใช้การเดี๋ยวผมจะทดสอบลำโพงเจ้าตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านหน้ากันนะครับ สภาพเครื่องทางด้านหน้านะครับ ก็ยังคงสวยงามนะครับสำหรับเจ้า Epson EB-905 ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังสภาพสวยทีเดียวนะครับเอาละครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเปิดเครื่องทำการทดสอบกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบเครื่องกันเลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม power on ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเครื่องเอากดลงไปเลยนะครับปึ๊บ หลังจากที่กดเปิดเครื่องนะครับ ไฟมันก็จะเปลี่ยนจากเป็นสีส้มๆมาเป็นสีเขียวๆแล้วก็กระพริบนะครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมีลำแสงนะครับ พุ่งออกมาจาก หน้าเลนตรงนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวเครื่องฉาย โปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-905 นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็กำลังเปิดเครื่องขึ้นมาจะทำการทดสอบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับกับนี่ครับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ยี่ห้อ E Grade R200 นะครับหรือว่า E Grade R200 นั่นเอง วันนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงใดๆทั้งสิ้นนะครับนำสัญญาณภาพและเสียงนะครับจาก เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ตัวนี้แหละครับ E Grade R200 นะครับนำทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับมาเข้าที่ HDMI ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบฉายภาพยนตร์นะครับ ตัวอย่างแล้วก็ฟังทั้งเสียงได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ มาแล้วครับนี่ครับ ฉายกลางวันเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โห ดูแสงครับคุณผู้ชมดูครับ
Dev Shivgami की संतान
ผมฉายกลางวันเลยนะครับ นี่ครับ
से जाना
ผมเปิดบ้านหน้าต่างบ้านไว้แบบนี้ให้คุณผู้ชมเห็นจะๆกันเลยนะครับ
इस राज्य के कल्याण का महान
มาดูภาพกันนะครับทีนี้
पूर्वक निर्वहन करूंगा।
คุณผู้ชมครับ
परमेश्वर को साक्षी
สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ
Ballal देव चक्रवर्ती की
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
बल्लाल देव चक्रवर्ती की
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าเมนูนะครับ กดแล้วถ้าเราจะเข้าเมนูเราก็กดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม ให้เราเลือกได้เลยนะครับ มา ดู info นะครับ เจ้าของเดิมเขา reset เครื่องมานะครับ แต่เขาบอกว่าใช้ไปประมาณสัก500-600 ชั่วโมงนี่เองนะครับ แต่เขา reset มาไว้เพื่อให้มันเป็น00ไว้นะครับ ไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับสุดยอดนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเจ้า Epson นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีสัญลักษณ์รูปลำโพงอ่ะผมจะกดเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับ มันก็จะดังแรงขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราลดเสียงนะครับ มันก็จะเบาลงเห็นไหมครับ นี่ครับ เพิ่มเสียง
Amarendra Baahubali यानी मैं।
เพิ่ม เสียงลดเสียงนี่ครับลำโพง ฟังเสียงได้เลยครับ เสียงคมชัดแจ่มครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-905 ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงนะครับที่พุ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับ สวยงามครับฉายกลางวันเลยครับ โน่นแหละครับดู
Amarendra Baahubali यानी मैं,
ครับ เปิดหน้าต่างให้แสงเข้ามาทุกทางเลยนะ
Mahishmati की अखंड प्रजा और उनके धन,
ครับ ดูครับ ดูลำแสงนี่
मान और प्राण का रक्षक
ขนาดกลางวันนะครับ
और महाराज भल्लाल देव की सर्वसेना का अध्यक्ष,
ทดสอบการฉายกลางวันนะครับ และฉาย เข้ากำแพงนะครับคุณผู้ชม
निरंतर अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हुए मुझे अगर प्राण भी त्यागना पड़े तो संकोच नहीं करूंगा।
ครับ โอ้โห สุด ยอดจริงๆครับคุณผู้ชม ครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดแล้วก็ยอด
राजमाता Shivgami देवी को साक्षी मानकर मैं ये शपथ लेता हूं।
เยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับ แม่ สุดยอดครับ Epson EB-905 ความสว่าง 3,000 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,000:1 ความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ ดูภาพครับฉายกลางวันนะครับ ทดสอบด้วยการใช้เครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ E-Grade R200 นะครับ R200 นะครับนำสัญญาณเข้ามาในนี้นะครับ สุดยอดจริงๆครับทั้งภาพและเสียงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงไว้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับให้เราชมแต่ภาพนะครับสำหรับเจ้า Epson EB-905 ความสว่าง 3,000 ลูเมนตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ